วันนี้นะครับ พาเด็กๆมาเวียนเทียน ครับ เดินสามรอบไหวไหมครับ
ไหวครับ อ้าวเจ้าเมตอะ
อยากได้เม็ดด้วย อ่า อยากได้อาหารเม็ด เยอะไหมลองให้ข้างล่างดู นั่นไง เยอะเยอะเยอะ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้นะครับ พาเด็กๆมาเวียนเทียน
ไม่ดับตรงไหนอะดับ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร วันนี้เป็นวันวิสาขบูชา มาเวียนเทียนกัน วันนี้เป็นวันพระใหญ่ วันนี้เราพาเด็กๆมาเวียนเทียนนะครับ เดินสามรอบไหวไหมครับ
ไหวครับ
ไหวเคยมาไหม
อ่ะฮะ
มากับใคร
เคย คู่
อ๋อคุณครูพามาที่นี่เหรอ
ใช่
โอเค
แต่ไม่ได้ถืออย่างนี้นะ
ใช่ โรงเรียนน้องๆนะครับน้องๆที่มา เป็นอยู่วัดราม อันนี้คือรอบที่หนึ่งนะครับ เพิ่งผ่านไปแค่หนึ่งรอบเอง
หลับตาทำดีกว่ามองทางเห็น คนอยู่ข้างหน้า รู้ เห็นแล้วหลับตาหน่อยๆ ไม่ได้หลับตาเยอะ และ เมื่อกี้แสบตา อู้โรงเรียน
เราต้องสวดมนต์ในใจนะสวดมนต์ สวดมนต์ในใจ ภาวนานึกถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ห้ามพูดคุยกัน เราต้องตั้งสมาธิ
ตอนเย็นๆแดดอ่อนๆ เรามาเดินตอนเย็นก็ดีเหมือนกันนะ ผู้คนไม่มาก มีแค่พวกเรา
ใกล้จะรอบที่สองแล้ว ตอนนี้ตอนเย็นแต่
ทุกคน เดี๋ยวเราไปสอบถามเด็กๆดิว่าเด็กๆจะรู้ไหมว่าเดินกันกี่รอบแล้ว เราเดินกันกี่รอบแล้วครับ
สองแล้ว ทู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 
อีกนิดเดียวก็จะครบสามรอบแล้ว
ถ้าสมมติเราต้องมาเวียนกลางคืน ปกติเขาต้องเวียนเทียนกลางคืน เราเพิ่งจะกลัวไหมครับ จะกลัวไหม
อืม
กลัวไหม รอบๆกำแพง
เนี่ย อุ้ย
อ่ะ เข้ามาครับผม
What's this school? What? What? What is? อะไร
ขึ้นมาเลยครับผม เดี๋ยวไหว้พระในโบสถ์กัน
ไหว้แล้ว
ไหว้พระเลยครับ
ไหว้แล้ว
อ่า ไหว้พระเลยครับผม กราบสามครั้งแล้วก็ไหว้พระนะโมตัสสะ ไหว้พระเหมือนเหมือนสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ อ่าไหว้พร้อมกันครับผม
ยาคู ได้ได้
ขอนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเจ้าคุณพระอาจารย์
ฮะ
ทำบุญเวียนเทียนเสร็จเราก็มาให้อาหารปลากันต่อ ดูดิปลาจะกินไหม
ปลาไม่ยอมกิน
โยนไปไกลๆเลยลูก
ไง
โยนไปไกลๆเลย
เอามาอยู่ตรงนั้นเอา
โยนใกล้ๆเดี๋ยวน้ำมันสะบัดใส่
เอาเจ้าเม็ดอะ
อยากได้เม็ดด้วยอ่าอยากได้อาหารเม็ด ขอพี่แบ่งเอา
เบียร์
ใส่ใน ตรงนั้น ใส่ใน
ในรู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 รู อะไร
เอาขนมเอาอันนี้ตั้งไว้ตรงนี้
เนี่ยมันก็หกอ่ะ
ไม่หก
เนี่ยหกไง
เดี๋ยวล่วง
ปลามันไม่กิน ล่อ
มาหรือเปล่า
อืม ถ้าเรา
ข้างล่างก็จะเป็นปลาสวาย เยอะไหม เยอะไหมลองให้ข้างล่างดู ข้างล่างนั่นลูกโยนไปข้างล่างอ่ะในในในน้ำอ่ะ นั่นไงเยอะเยอะเยอะ
สำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนฝากกดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย
ช่องอะไรครับ
Pluemprod โลดเล่น
บ๊ายบาย